คือเขาตั้งใจไหมนะ
ใช่ครับ
อ่า
หัวเขาจะไปไหม
อ่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดจะมีคนมาเรียนรับใช่ไหม
ใช่ครับสอนเพื่อเขาเพื่อเพื่อที่จะให้เขามีอาชีพ
เรื่องค่าใช้จ่ายค่อยว่ากัน เออ ค่าใช้จ่ายค่อยว่ากัน
เราไม่หวงอาชีพครับเราไม่หวงอาชีพ
เออ ค่าใช้จ่ายค่อยว่ากัน บางทีช่างเทพก็อาจจะมีข้าวให้กินหรือไม่มีก็แล้วแต่ตกลงกัน
ใช่ครับ ได้ค่าแรงด้วย
เออ ได้ค่าแรงด้วยนะ
ครับ
มามามา ขั้นตอนขั้นตอนนะครับ นี่
ครับพอยิงลีกเสร็จแล้วเราก็จะกุภายในแบบนี้นะครับ
อ่า เออ นี่ โอ้ ช่างเก่งเว้ย ฮะ โอ้ ยังยังโดนโดนตานะหนูอะ
อันนี้เป็นปืนคู่สำหรับยิงพวก
ยิงแม็กปืนคู่
ยิงฝาครับครับ
อ่า เก่งเว้ยช่างนี่
พอเราพอพอเราพ่นน้ำยาเสร็จแล้วเราก็จะกุแบบนี้ครับ
อ่า
กุเสร็จแล้วเราก็จะลงน้ำยาพ่นเงาให้อีกทีหนึ่ง
อันนี้เหมาเป็นเป็นหลังใช่ไหมหรือเป็นรอยแวนเป็นเป็นหลัง
ใช่ครับ เป็นหลังครับครับ
หลังนี้เหมาเท่าไหร่ห้าร้อย
หกพัน
ฮะ
หกพัน
เฉพาะค่าแรงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเว้ย
โอ้หลังหนึ่งหลายตังค์พี่เอ้ยลงทุน
เออ อันนี้เขาเหมา
เหยียบเหยียบสองหมื่นเลยต่อหลังอ่ะ
โอ้โหหนักนะ
เสือลำแพนขายเป็นม้วนม้วนหนึ่ง ตกอยู่ที่สองพันหกครับ สิบแผ่นนะ
สิบแผ่นสองพันหกสิบอันนี้ความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เท่ากับไม้
ใช่ครับ เท่ากับหลังตัวแรกอะครับ
อ่าความกว้างเท่ากับเขาเรียกไม้อัดใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เมตรเจ็ดสิบ
อันนี้กว้างเมตรเจ็ดสิบยาว
ครับ ยาวสามเมตรแปดสิบเท่ากันหมด
ยาวสามเมตรแปดสิบเท่ากับเป็นไม้อัดอะเท่ากับไม้อัดเลย
ครับ ใช่ครับ
เออ
อ๋ออันเนี้ยฝาเนี่ยเหรอเท่ากันกับไม้อัดหมดเลย
เออเท่ากับไม้อัดเราก็ดูดูแล้ว
ใช่ครับ
เออ ไอ้นี่อยู่ตรงนี้มั่งเราซื้อตรงไอ้
ใช่ร้านไออ้อเนี่ย
ไม่ไม่แต่ว่าทุกผลิตอ่ะเรารู้ไหมอยู่ที่ไหนรู้ไหมเนี่ย
ผมว่าเขาพูดกันเยอะๆว่าอยู่ลำพูน
ลำพูนนะรู้จักอยู่เสืออัดลำพูนแต่มันมีเจ้าอยู่เจ้าหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย
เขาทำหรือว่าเขาขาย
ไม่เดี๋ยวเขาเลิกทำเลยเปล่า
บ้านคอบ้านหอยมันเป็นลำลำแพนเฉยๆมันไม่ได้อัดเหมือนตัวนี้ครับ
เลอ
อาทิตย์หนึ่งก็ยุ่ยทิ้งหมดแล้วดำจุกฝนขึ้นลาดำก็เป็นลำแพนเฉยๆลำแพนไม่ได้อัดลำแพนสารด้วยมือครับ
อ๋อ เลอ อืมอืม
อันนี้เขาอัดเคลือบน้ำยาแล้วเขาก็
เขาก็แต่ส่วนใหญ่โดยประมาณห้าวันนะ
ครับ เนี่ยงานละเอียดแข็งแรงด้วยเขาเน้นผมจะเน้นแต่ความละเอียดความแข็งแรง
อ่า แล้วมาฝึกที่นี่
ฝึกครับ ไม่มีใครเป็นมาจากก่อนหรอกผมก็ไม่เป็นมาก่อน
ฝึกจนเป็นเลย
ใช่ครับ มองมองภาพนี้ออกเลยว่าจะไปแบบไหน
อ่านี่นะครับอ่า
มีเคยมีนักเรียนมา
เหรอ
ก่อนครับเขามาทำรายรายงานส่งอาจารย์แต่เขาไม่เลือกทำซุ้มไม้ไผ่
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ทำอย่างนี้ถ้าถ้าถ้า เราเคยว่าจะถามเป็นเรื่องเป็นราวคือสมมุติว่าเกิดอยากจะมีคนอยากมาเรียนเลย
มีครับ
มีรับด้วยไหมสมมุติว่าเป็นมานี่แหละกี่วันเป็นสมมุติว่าเจ็ดวันเป็นแปดวันเป็นหรือว่าครึ่งเดือนเป็น
ครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับ
อ่าอ่าคือเขาตั้งใจไหมนะ
ใช่ครับ
อ่า
หัวเขาจะไปไหม
อ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดจะมีคนมาเรียนรับใช่ไหม
ใช่ครับสอนเพื่อเขาเพื่อเพื่อที่จะให้เขามีอาชีพ
เรื่องค่าใช้จ่ายค่อยว่ากัน เออค่าใช้จ่ายค่อยว่ากัน
เราไม่หวงอาชีพครับเราไม่หวงอาชีพ
เออค่าใช้จ่ายค่อยว่ากันบางทีช่างเทพก็อาจจะมีข้าวให้กินหรือไม่มีก็แล้วแต่ตกลงกัน
ใช่ครับ ได้ค่าแรงด้วย
เออได้ค่าแรงด้วยนะ
ครับตำรวจอะอยู่จันทร์มามาเรียนอยู่ที่นี่ก็มี
อ่า เออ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 
มีแล้วก็อยู่เหนือคนหนึ่งจนเดี๋ยวนี้เขาทำเองแล้วอยู่เชียงราย
เออ
เขามาเรียนอยู่ที่นี่
มาเรียนเลย นานไหมก็จะเป็นสิบวันสิบห้าวัน
มัน มันก็อยู่ที่หัวสมอง มันก็จะมัน
มันจะคนเขาตั้งใจ
พี่มันไม่จบง่ายๆหรอกแบบไม้ไผ่เนี่ยไม่มีการจบ
อ่า ฉันน่ะฉันน่ะมีทุนสมมติว่าฉันน่ะมีทุนแล้วอยากจะเรียนมีลูกน้องพม่าลูกน้องเขมรอะไรก็แล้วแต่ฉันมีอยู่
ครับ
เอาอาจารย์ไปสอนเนี่ยเคยไปไหมรับไหมแบบนี้
รับแต่เขาเข้าเข้ามาให้สอนในร้านครับ
ไม่ไม่คือเอาทั้งเล่ไปสมมติผมอยู่นู่นแหละเกาะพะงันสมมติในเรื่องสมมตินะ
ครับ
อย่างเงี้ยรับไหม
รับครับ
รับนะแล้วบอกได้ไหมว่าวันละสองพันบาทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันละเท่าไหร่ที่
ครับ อันนี้
ตัวช่างเทพไปอ่ะ กว่าจะเป็นอ่ะ
มันก็ มันก็อยู่ที่ว่าเขา เราก็ต้องมองเขาด้วย
อ่า
ว่าเขามามาเริ่มต้นใหม่ๆเขามีไหมมีทุนลงมาไหมเราจะแปลเกินมันสองสามพันต่อวันก็ไม่ได้มันเกินเกินค่าแรงครับ
อ่า อ่าไม่ไม่ปกติ
เราก็ต้องเอาตามตามทั่วไปนี่แหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเปิดใจคุยเลยช่างเทพเนี่ยสมมุติว่าเขาพาให้ไปสอนเนี่ยสอนเลยแหละจะทำแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เนี่ย
ครับ
ไปใช่ไหม
ไปครับ
วันละเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าพันสามพันหมื่นหนึ่ง
วัน ครับอยู่แค่นี้ครับ
เท่าไหร่ยังไม่ได้ถามลุงพูด
วันละพันวันละพัน
ประมาณวันละพันเฮ้ยก็ไม่แพงนี่หว่าต้องคิดค่าใช้จ่าย
ครับ ต้องมีการคุยกันอีก
ค่าใช้จ่ายเฮ้ยอย่างนี้น่าจ้างนะเพราะว่าไงรู้ไหมถูกเพราะเพราะพอลากูเป็นแล้วมันก็กลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
อืม
ก็สอนให้เป็นแป๊บเดียวนะเพราะว่าเขามีหัวกันอยู่แล้ว
มันมันอยู่ที่หัว
เออมีหัวกันอยู่แล้ว
ถ้าคนเป็นเป็นช่างปูนช่างนี้มาก่อน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เออ
อาทิตย์หนึ่งจบเลยเขาสามารถมองออก
รู้ว่างานไม้ไผ่เออเขามองออก
ตั้งไว้เฉยนี่เขาก็มองออก
เออเออถ้าเราคนยังไม่รู้เรื่องมันก็นาน
ใช่ครับไม่รู้จะไปทางไหนถูก
เอออ้าวโอเคนะครับอ้าวฝากเบอร์ช่างเทพหน่อยแล้วก็
ผมขอฝากเบอร์
ฝากเบอร์หน่อยอ้าวพูดก่อน
บ้านไม้ไผ่รจนาสองนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์นะครับ
อ่า
เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ
เบอร์เดียวนะ
บ้านไม้ไผ่รจนาสองนะครับ
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ